สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ร้านพันอะไรยนต์นะฮะวันนี้เชียงกงวังน้อย นู่น ตู้ ผมจะมาเอาเครื่องสักหนึ่งตัวนะครับ ร้านพันอะไรยนต์วังน้อยนะครับ กองทัพอะไรยนต์ เครื่องนิสสันเอ่อซันนี่นะครับเพราะว่ามันเป็นเยอะนะมันรวมเยอะแล้วก็มาซื้อ แอร์ โฟร์ ก็ตัวหนึ่งหลายบาทนะครับหลายพันนะ แอร์ โฟร์ ตัวหนึ่ง คุยกับลูกค้าคุยไปคุยมาเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย <laughs> นี่ครับสภาพเครื่อง อันนี้ซื้อแบบไม่เอาเกียร์นะ ได้อะไรบ้างได้คอมแอร์ ได้ไดชาร์จ ได้ปั๊ม power ได้กล่องได้ได้หมดอะยกเว้นเกียร์ แล้วก็ได้ความสะดวกสบายของผมเองเพราะผมขี้เกียจซ่อม <laughs> ยุลูกค้าเปลี่ยนใหม่ครับนี่ ไอ โฟร์ ตัวหนึ่งหลายพันนะครับนี่ ตัวนี้แหละที่หาซื้อแล้วเขาหาให้แล้วทั้งหมดแล้วไม่มีนะครับ
เดี๋ยวซื้อแค่ทั้งตัว
หายาก ก็เลย แอร์ โฟร์ ตัวนี้มีราคามูลค่า สองหมื่น กว่าบาทนะครับ <laughs> ซื้อ แอร์ โฟร์ แถมเครื่อง แต่ไม่เอาเกียร์นะคันนี้ไม่เอาเกียร์
เอาแล้วปาดซื้อเครื่องเลยเหรอ
ครับเอา แอร์ โฟร์ ซื้อ แอร์ โฟร์ สองหมื่นกว่าบาท
จริงเหรอ
จริงๆ เครื่องมันหลวมแล้วลูกค้าเครื่องแกหลวมแล้วผมก็คุยกับลูกค้าก็เลยทำไปทำมาแกก็เลยโอนเงินมาให้เปลี่ยนเครื่องเลย
งงเลยอ่ะ
จอดอยู่สองอาทิตย์ จอดอยู่สองอาทิตย์ มันเป็นเยอะไอ้ควันมันไหลออกท่อด้วยไง มันมันทำไปก็นานเขาแกใช้แก๊สมาตลอด ทีนี้จะอยากจะใช้น้ำมันและ แอร์ โฟร์ มันหาหายากอ่ะ น้องเขาไปหาแล้วไม่มี ก็เลยโทรโทรโทรคุยกับเจ้าของรถครับราคาแพง
แล้วราคาก็แรงมาก
เปลี่ยนเครื่องเลย <laughs> ซื้อเครื่อง แอร์ โฟร์ ครับ
เฮ้ย อยู่แล้ว
เนี่ยสายเนี่ยมันทนนี่เด้
เอาไหมครับ
เอาดิเนี่ยพอดีเลย ได้พอดีเลยเนี่ย
ไม่ต้องต่อน้ำมันต่อต่อน้ำมัน
ทำ สายยังเหนียวอ่ะสายแท้มันอ่ะ เนี่ย เนี่ยพอดีเลยสั้นๆเนี่ย ก็ตัดต่อ
ไม่ใช่ถูกไปถอดน้ำมันนี่โอ้โห วางปลายาง วางปลายาง ดับชิบหาย
อันนี้มันตรงตรงเครื่องมาเลยไหมตัวเนี้ย ตรงตรงเลขเลยป่ะ
นี่ก็ได้อยู่นะครับ แต่พอดีฝามันหัก
เออเอาเนี้ยแหละ
เจก็ตรงอยู่นะครับ
เนี่ยของแถมอุ้ย ของแถมครับของแถม
นี่เป็นอีสาน
มี เนี่ยกองครับ กองอากาศ นู่นอยู่ยาง ซื้อ แอร์ โฟร์ แถมเครื่องครับวันนี้ ลูกค้าใจถึง
มาเลยพี่
ลูกค้าใจถึงนะ อันนี้มันได้ประโยชน์กับลูกค้านะไม่ได้ประโยชน์กับผมหรอกเพราะว่ามันมันได้เครื่องที่ว่าสามารถใช้งานได้เลยแล้วก็สภาพยังสวยๆเลยนะครับ เนี่ยรอยกาวยังเดิมๆอยู่เลย ไม่เอาเกียร์เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไร อันนู้นก็ร้านหอใหญ่นะหออะไรหอใหญ่หอใหญ่ หอใหญ่จริงขายตะเภา เดี๋ยวพาไปดู เครื่องนะ ตระกูล K นะครับ เครื่องตระกูล K เนี่ยบานเลยนี่เต็มเลยบานเลยนี่ เนี่ย ทั้งนั้นเลย K นะครับนี่ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ไอ K เครื่อง K ที่ อยากเล่นอยากได้กันเนี่ยน้อยนะ ตัวไหนบ้างล่ะไอ้น่าจะเป็นประเภทเนี้ยเนี่ยที่ไม่มีปั๊ม power เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอาจจะตัวแรงนะ เยอะมากนะหลายตัวเครื่อง Mazda ก็มีนะเครื่อง Mazda เพียบเลย ข้างในก็มีนะครับนู่น เครื่องนิสสันนะครับ วี คิว ยี่สิบสามก็มีนู่นอยู่ตรงนู้น วี คิว ยี่สิบสาม โอ้ เฮ้ยเครื่องติดแล้วเว้ย เครื่องติดแล้วติดหรือเปล่า โบะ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  ไม่ต้องอุดหรอก อุดไปก็เท่านั้นแหละ ฟันไม่ขาวมันใช้ได้
เอาอีกเอาอีกรอบนะ
อ่าอีกรอบก็ได้นะ
ติดง่ายนะ
เครื่องฟิต
เครื่องโลนะ
ไอ้รุ่นนี้มันมันมันเดินเบาได้ไหม
เจนะ มันต้อง
หรือว่ามันต้องหลอก
อุดนี่เลย
ทำให้มันเดินเบาได้ไหม ไม่ test อะไรเรา test air four ไง ของผมไอ้เครื่องตัวนู้นใส่อย่างนี้แหละใส่กออากาศเข้าไปเดินเบาไม่ได้ดับโป๊ะ
ถ้าน้อยไปก็ดับเลย
อืม สี่สอง เราเอาเอาเอากล่องที่มันตรงกับเครื่องมาให้หน่อยเลย อันนั้นมันกล่องของคันไหนอะ
นี่พี่ไปวายใหม่เหรอครับหรือยังไง ร้านเขา
ไอ้สายไฟมันเขาทำมาหมดแล้วแต่มันเป็นเครื่องญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแหละนานแล้วเขาใช้มานานแล้ว แต่อยากจะได้กล่องที่มันตรงเครื่องมันอ่ะ
ได้เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวลองลองดูให้ได้
เออเนี่ย
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวขอติดไปด้วย
ได้ได้ แต่กล่องกล่องที่เอามามันจะติดไหมล่ะ
เราเรายังอยู่เบา ก็เดี๋ยวเอามาลองก็ได้
อืมเอามาลองให้ชัวร์ ลองอีกรอบ อันนี้เดินเบานะไม่ไม่มีไม่มีอุดอะไรนะครับเดินเบาได้ถ้า เนี่ย แอร์โฟร์ ทำงานปกติโอเครู้เรื่อง วิธีดูนะครับวิธีดูเครื่องหลวมไม่หลวมนะฮะ วิธีดูนะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมากนะ <laughs> อ๋อสั่นไอ้นี่ สั่นกรอบ พอแล้วแล้ว
ไอตัวดันตั้งไอ้นี่มันสั่น
ใช่บอก
ใช่บนมันเครื่องมีบ่ อืมมันเครื่องมีบ่ มันเครื่องมีบ่
น้ำมันนะดูยังเออ
นี่นะมันมีอยู่
น้ำมันเพียบ
จอดจอดลงไง
แต่เครื่องมันเป็นไรหรอกเครื่องแบบนี้
เอาละ
เครื่องยังสวยๆอยู่เลย ข้างในยังเหลืองๆอยู่เลย
บ่เป็นหยังดอกมันขึ้นว่ามันขึ้นมาวนถึงบนแล้วไงมันมันเลยบ่ทันลงดอก
แจ่ม
คือคิดแล้วเจ้าอีชักก็บ่ทันลงดอก
ไม่เป็นไรหรอก ของจริงมันต้องของจริงมันต้องใส่รถ
บ่
ดังงัดลื้อเปลี่ยนใหม่กันนั่นน่ะ <laughs> ขยัน
โอ้เครื่องสวยขนาดนี้
พี่ขยัน นี่ครับ
เดี๋ยวไปดูกล่องให้
ได้หมดเลยยกเว้นเกียร์นะเดี๋ยวน้องก็จะไปดู
สี่สองสาม เจ็ดห้าสี่เอฟ
เออลืมเลยเดี๋ยวกล่องมาเสียบดูสตาร์ทดูกล่องตรงเครื่องมันอ่ะ
สี่สองสาม
ห้าสี่ มาเดี๋ยวเราจะมาลองอีกรอบนะครับอันนี้เป็นเป็นกล่องที่ตรงตรงเครื่องเลยนะตรงเครื่องแล้ว ลูกค้าก็จะได้ หลายๆอย่างนะถ้าเอาความคุ้มค่านะครับได้หลายๆอย่างเลยจานจ่าย หัวฉีด แอร์โฟร์ แล้วก็ใช้ได้อีกนานหลายปีนะครับ เพราะว่าผมวางเครื่องไปนี่ ยังไงก็ใช้ได้หลายปี เครื่องเราคัดมาพิเศษ สำหรับคนพิเศษ โอ้รีโวไฟแดง เนี่ยไม่ดังแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ย
เหล่งใส่มือผม
ไม่ดังแล้วน้ำมันเครื่องเต็มเลยตอนเนี้ย <laughs> ก่อน้ำมันเครื่องไปบานเลยพอ เรื่องพอแล้ว ก็เดี๋ยวจะ น้องก็จะรื้อเกียร์นะครับเพราะว่าซื้อแต่เครื่องแต่ได้อุปกรณ์ครบทุกอย่างยกเว้นเกียร์นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเอาเกียร์ก็เพิ่มอีกนิดหน่อยแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอาไว้ให้เขาขายดีกว่าเอาไปบ้านก็อยู่แต่ในบ้านแหละหลายลูกแล้วเกียร์ เกียร์เกียร์หนึ่งแซดนี่เต็มเลยสี่ลูกอะอยู่ในบ้าน ไม่รู้จะไปขายใครเลย
ลูกเท่าไหร่ครับสามพันใช่ไหม
<laughs> โอ้ย สามพันว่ะเดี๋ยวแบกมาให้เลยสี่ลูกอ่ะพร้อมไฟวินมันเลยแหละ
อ๋อ
ถอดก็ยกไปทั้งตัวไงแล้วพี่ก็ถอด
เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาเหรอครับ
เกียร์ออโต้ หนึ่งแซดอ่ะเกียร์ญี่ปุ่นก็ซื้ออย่างเงี้ยไปอ่ะรวมไปแล้วทั้งหมดสี่ลูกอ่ะตอนเนี้ยเก็บ
เกียร์ญี่ปุ่นนะ ลูกละสามพัน
เก็บห่อไว้ใน ไอ อะไรวะ ไอผ้าใสเนี่ยห่อห่อ
ลูกละสามพันใช่ไหมลูกละสามพันเอาเลย
เอาวะเออเอาเดี๋ยวไว้แบกมาให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสนอให้ เดี๋ยวผมเสนอให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อมาไว้ขายเอง
เดี๋ยวไว้แบกมาให้ ก็ลูกล่าสุดก็ที่ซื้อจากร้านล้วนไปอ่ะพันหนึ่ง
ซื้อมาซื้อมา ซื้อมาไปส่งขาย
<laughs> อยู่บ้านไม่มีใครซื้อหรอกเพราะเขาไม่รู้
ไม่พี่ เฮ้ยขายลูกละแปดพัน
กว่าจะเจอเนื้อคู่ กว่าจะเจอเนื้อคู่
อย่างมันเขาเหนือวะ พี่ เกียร์กระตุกพี่ ขี่ได้ส่งให้ได้ผมอ่ะผมมีเกียร์เปลี่ยนให้เขาอ่ะ
ผ่อนลูกละสองพัน
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวแค่นี้แหละเดี๋ยวใส่รถตู้กลับบ้านนะครับ นู่นดันเอารถตู้มาแล้วด้วยวันนี้ไม่ได้เอารถยกมานะครับขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมครับเดี๋ยวเป็นไงค่อยว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ